ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ realme c สิบสอง นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ realme c สิบสอง เนี่ยมันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันเนี้ยมันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวเนี้ยนะคะอ้าออกมาเลยนะคะ
แต่ก่อนเขาบอกว่าอะไรนะ
นี่นะคะ
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยแบตบวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วยเช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ โอเค ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่นะคะ มันจะเรียบนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ โอเค อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ
เล่นแล้ว
อืม
แต่
บวมๆนะคะ มีรอยขรุขระนะคะ
นี่
นี่นะคะ
จริงๆไม่ใช่เรียน ก็คือพอเรียน
อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้ติดฝาหลังได้ใส่ฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
เออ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 
แต่เวลาชาร์จเนี่ยก็ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวชาร์จให้ดู
แกเรียนแต่เสียงมันมีเรื่องทางเราก็
นี่นะคะ นี่ขึ้นชาร์จนะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่ขึ้นชาร์จนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ realme c สิบสอง นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ